วันนี้มารีวิวเนะ ผมว่าเพื่อนๆจำได้ผมเคยรีวิวไปแล้ว <coughs> นานแล้วนะ เป็นหน้ากากกรองฝุ่นของ LG Air Purify Mask Gen 2 นะครับ เพราะว่า Gen 1 เนี่ยมันจะใหญ่ๆกว่านี้ Gen 2 เนี่ยมันจะค่อนข้างเล็กมาก นะครับ หน้ามันจะแบบว่าเขาเรียกว่ากระชับมากขึ้นไม่น่าเกลียด แล้วก็ไส้กรองจะถูกซ่อนอยู่ด้านในนี่ไส้กรองซ่อนด้านในอย่างนี้ เนี่ยอยู่ตรงนี้ ซ่อนเนียนเลยอะตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยแล้วไส้กรองก็ถอดเปลี่ยน ง่ายขึ้นนี่ไส้กรองเขา ประมาณนี้เลย ดำๆแล้วเหมือนกันนะเนี่ย ใส่เข้าไป ปึ๊บล็อกเข้าไป ทีนี้ที่หลายคนเจอตอนนี้คืออะไรก็คือ เราสู้กับโควิด -19 มาเนี่ย 3-4 ปีแล้วถูกป่ะไอ้หน้ากากตัวเนี้ยผมก็บอกเลยว่าผมใช้มา ทั้งของเมียกับของผมเนี่ย นานแล้วตอนนี้บอกเลยว่ายืดแล้ว ของเมียผมยังดีอยู่นะของผมนี่คือแบบยืดไม่รู้จะยืดยังไงแล้วอะนะครับก็เกิดโปรเจกต์ว่าจะต้องซ่อมซึ่งผมบอกเลยว่าตอนนี้ผม มองหาที่จะซื้อเนี่ย บอกเลยว่าแพงมาก ไอ้อันเนี้ย450 บาทแพงสุดๆผมก็เลยแบบไม่เอาดีกว่าเว้ย เลยมองภาพว่างั้นผมซื้อไอ้ เชือกนะครับเอามาใส่ดีกว่าราคาน่าจะประหยัดกว่าอันนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าผมก็เลยมาทำโปรเจกต์นี้ ซื้อมานี่เป็นเหมือนเป็นเชือกยืดๆอ่ะเป็นเชือกขอดยืดๆอย่างนี้เห็นไหม เอามาทำเอง เนี่ยผมได้มา4 เมตรกว่าแค่40กว่าบาท <laughs> เป็น10เท่านะแต่ต้องออกแรงทำกันหน่อยนะครับโดยที่เครื่องมือที่จะต้องมีแน่นอนก็กรรไกร ไฟแช็กที่จะใช้เผานะครับแล้วก็อาจจะต้องมีแหนบนิดนึงแหนบก็ปลายแหลมประมาณนี้ นะครับ ทั้งหมดที่มีแค่นี้เป็นเครื่องมือที่จะใช้ในการทำงานเดี๋ยวมาดูว่าทำยังไงดีกว่านะไม่ยากไม่ยากผมทำไปแล้วมัน work อ่ะ step แรกนะครับทำทีละข้างแล้วกัน จริงๆของเดิมเนี่ยมันจะออกเป็นผ้าๆหน่อยก็จะนุ่มๆหน่อยนะแล้วมันจะแบนๆนิดนึง อันนี้ที่ผมใช้เนี่ยมันเป็นแบบว่ากลม แต่ก็โอเคล่ะใช้ด้วยกันได้ นะครับเพราะว่าพอของเดิมเนี่ยมันสูญเสียความ ยืดหยุ่นไปแล้วเนี่ยมันจะย้วยๆอ่ะมันจะไม่ค่อยอยู่กับใบหน้าเราเพราะฉะนั้นเราจะลอกออก ดึงออกนะครับโดย step การดึงออกผมเนี่ยของเก่าก็คือเราตัดเห็นไหมสีมันเพี้ยนไปเยอะเลยนะจากสีเดิมสีเทาๆเห็นปะ ตอนนี้มือมันเพี้ยนไปเยอะมากนะผมตัดทิ้งเลย แต่ว่าการตัดผมเนี่ยผมจะตัดเพื่อใช้ในการวัดขนาดเนี่ยผมจะตัดแบบว่าขอบสุด เนี่ยตัดขอบสุดปุ๊บ เอาออกเงี้ย นะครับ ส่วนด้านนี้ก็ เช่นเดียวกัน เนี่ยผมก็ลอกดึงออกลูดออกพวกยางไอ้พวกขอบพวกนี้ยังเก็บไว้หมดนะ เพราะเดี๋ยวเราต้องใช้นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราต้องใช้พวกเนี้ย ทีนี้อันหนึ่งที่ต้องบอกก็คือไอ้จุกเนี้ยมันจะมีจุกอยู่ตรงเนี้ยนะ เป็นแก๊ปเนี่ยเราดึงออกได้นะพวกเนี้ย มันจะเป็นลักษณะของอย่างนี้เห็นไหมพอกดดึงออกมาปั๊บจะเป็นแบบนี้ เป็นจุกยาง นี่ เราจะเอาอันนี้งัดหน่อยหนึ่งจริงๆเนี่ยยอมรับเลยว่านี่ก็เปื่อยแล้วเนี่ยจะขาดอยู่แล้วนะเนี่ย ของผมที่แกะมาของผมยังไม่เป็นไรนะไอ้นี่เปื่อยไปแล้วเนี่ยดูดิ จะหลุดอยู่แล้วอ่ะ ก็งัดนิดนึงครับ ผมว่าอันเนี้ย น่าจะขาดแน่แค่ดึงก็เปื่อยแล้วอ่ะดูดิหัวงอนแง่นแล้วเนี่ย ขาดแน่เลยเนี่ยของผมตอนที่ผมทำก่อนจะมาทำคลิปนี้ผมทำของผมมาแล้วแล้วมันใช้งานได้โอเคเลยก็เลยมาทำอันนี้ให้ดูอันนี้เป็นของคุณพลเมีย แต่ว่าตอนที่เขายัดมาจากโรงงานเองเนี่ยมันก็จะขาดอยู่แล้วนะ แต่ว่ายัดมาแบบว่าเนี่ยไหมดูดิงอนแง่นเลยหัวเนี่ยจะหลุดอยู่แล้วเนี่ย เห็นไหม เก็บไว้นะครับอย่าเพิ่งเอาไปทิ้งนะแล้วก็ลูดออก ตามสเต็ปอะ ผมก็จะวางไว้ เป็นขั้นตอนนะครับนี่แล้วเราก็ ดึงออกนี่เห็นไหมก็จะดึงง่ายละ อันนี้ก็ลูดออก ทำทีละข้างครับเผื่อบางทีเราลืมว่าเอ๊ะจะต้องใส่อะไรยังไงเห็นไหมเราก็ลูดออกพวกนี้ อะไรพวกนี้ก็คือเก็บไว้เพราะเดี๋ยวเราต้องใช้ <coughs> นะครับนี่ เก็บไว้ทั้งหมดเราก็จะได้ความยาวของ เชือกที่เราต้องการแล้วก็คือเอาของเดิมเป็นต้นแบบ แล้วเราก็มาวัดนี่ไง บอกเลยว่าซื้อมา4 เมตรกว่าๆเนี่ยคือเหลือเฟือนะเพราะว่า ราคา40 กว่าบาทนะผมก็ตัด เห็นไหมตัดโชะ ตัดเสร็จเรียบร้อยปั๊บนะผมเผาไฟนิดนึงเพื่อให้ขอบมันยังไม่ลุ่ยนะ เผานิดเดียวพอ ยังไม่เผาเยอะเพราะว่า เราจะร้อยสายกันก่อนนะครับ ผมจะร้อยสายจาก ตรงไหนผมจะร้อยสายจาก ตำแหน่งของ ตัวนี้ก่อน เพราะยังไงเดี๋ยวพอเราร้อยกลับตรงนี้เราจะใช้วิธีการ มัดปม นะครับเราจะร้อยจากเข้าจากทางด้านล่างก่อน นะประมาณนั้นเพราะตรงนี้สุดท้ายเนี่ยผมมัดปมอยู่แล้วเป็นตัวจบ นะครับเราก็ร้อยสายเข้า นะครับร้อยสายเข้ากัน ร้อยสายเข้าปุ๊บ ปึ๊บนี่ตรงนี้ ไว้ข้างนอก นั่นนะ ยากนิดนึงเพราะว่า ของเรามันเป็นหัวกลมไงของเขามันเป็นหัวแบน แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปครับนี่ไงร้อยเข้ามาแล้วเห็นไหม แล้วก็ ด้านใน ร้อยด้านใน คือถ้าแบบว่ามันเข้ายากเราใช้แหนบช่วยนะครับที่ผมให้เพื่อนดูเมื่อตอนต้นเนี่ยเราใช้แหนบช่วย ใครจะใช้ไขควงก็ได้ไม่ว่ากันเลยนี่คือผมมองหาอะไรไอ้พวกวัสดุที่มีอยู่ในบ้านไงเอามาใช้งานเผื่อบางคนแบบ ไม่มีแหนบมีไขควงก็ได้ไม่ว่ากันครับได้หมดแล้วครับ นี่ผมร้อยเข้ามาแล้วนี่ไง ผมถึงบอกไงว่า เอาข้างขวาไว้เป็นดูว่า ใส่ยังไงจะได้รู้ไหมเราก็ได้แล้วไหม แต่ทีนี้ถ้าสังเกตดู <laughs> ใส่ผิดปะวะยังไม่ผิดนะ มันจะมีห่วงตรงนี้เห็นไหมตัวปรับ ผมจะใส่ห่วงปรับเข้าไปนี่ ห่วงปรับเพราะเดี๋ยวเราต้องปรับเอาไว้สำหรับปรับสายไงนี่ไงเห็นไหม เรียบร้อยเนี่ยใส่ห่วงปรับสายปึ๊บเข้าไปแบบนี้นี่ เห็นไหม แล้วก็ คราวนี้ก็คือจุดที่เราจะใส่ต่อก็คือตัวเมื่อกี้ที่เรา ล้อออกมาเนี่ยให้ใส่จาก นี่มันจะกลมๆโบๆใช่ไหมให้ใส่จากตูดขึ้นมานะครับซึ่งแน่นอนยังไม่เข้าหรอกเพราะว่าตรงนี้มันแบนเห็นไหม เราก็เอาแหนบเนี่ยช่วย ดันเข้าไป ใครมีไขควงก็ได้ไม่ว่ากันได้หมดแหละ ดันเข้าไปครับนี่ ยัดมันเข้าไป ปึ๊บอ้าวหลุดอีก ยัดเข้าไปครับยัดเข้าไปครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะเผาไฟอีกทีหนึ่งให้หัวมันแบนเพราะตอนนี้ หัวมันไม่แบนจริงๆผมลืมไปนะมันจะต้องมีครีม มาช่วยบีบให้มันแบนด้วยใช้พวกครีมปากจิ้งจกอะ น่าจะเข้าเป้าที่สุดแล้วเวลายัดก็ระวังเดี๋ยวแหนบทิ่มมือนะเนี่ยพูดไปพูดมาเดี๋ยวทิ่มมือตัวเอง ยัดก่อน ไม่รู้มุมกล้องเห็นไหมนะแต่ก็แอดซูมได้นะเนี่ยก็คือแบบ คือแทงเข้าไปนั่นแหละไม่มีอะไรหรอก โผล่ยังไม่โผล่เลย แทงแทงแทงเดี๋ยวหลุดออกมาอีกนี่ เอายังวะ อ่ะ ปลายออกมาแล้วอ่ะเราก็ได้ปลายมาแล้วเนี่ยไหม ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาไฟเผา แล้วก็เอาครีมบีบเพื่อให้หัวมันแบนเราจะได้ยึดกับไอ้ตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวไฟเผากัน เอาไฟเผาครับ เผามันซะเลยนี่บูด แล้วก็ครีมผมบีบให้มันแบนครับ บีบให้มันแบนปึ๊บนี่ ได้แบนแล้วนะ อันนี้แบนแล้วตัดขอบนิดนึงนะ เรียบร้อย เราก็จะเอาไอ้ตัวนี้ยึดเข้าไป แต่ก่อนจะยึดเข้าไปเราก็ต้องร้อยตัวนี้ก่อน เพื่อเก็บขอบเห็นไหมเนี่ยเรามีตัวอ้างอิงเห็นไหม อันนี้เข้าไป จริงๆแล้วต้องใส่นี้ก่อนนะผมก็ลืม <laughs> ทำแล้วก็ลืมนะเนี่ยยัดเข้าไปครับ ทีละ step หลาย step เหลือเกิน แสดงว่าเมื่อกี้ยัดผิดแล้วเนี่ยมันต้องยัดอันนี้ยัดผิด ดึงนี้ก่อน ต้องยัดอันนี้เนี่ย ยัดเข้าไปใหม่นี่ยัดอันยาวนะเมื่อกี้ยัดผิดเห็นไหม ยัดเข้าไปแล้ว ได้แล้ว เรียบร้อย เราก็ ง้างตัวนี้ไม่รู้จะหักก็ไปนะเพราะว่าของเดิมมันก็งอนแง่นเต็มแก่แล้วเนี่ย ง้างไว้แล้วก็เอาอันนี้เสียบเข้าไป จะรอดไหมเนี่ย <laughs> แล้วก็จะเอาไอ้นี้ร้อยเข้าไปใช้มือดึงยาง ให้มันยืด เพื่อจะให้ มันค้ำไอ้ตัวนี้เข้าไปข้างในนะครับนี่ดึงเข้าไปเลย ผมจะไม่พยายามกดตรงนี้นะเพราะว่ากดตรงนี้ก็จะหักอย่างเงี้ย แล้วก็ช่วยเอามือดึงให้ยางมันหดเข้าไปดึงอันนี้เข้าไปนะเรียบร้อยเห็นไหม เข้าไปแล้วเป็นไงงานสวย <laughs> เป็นไงอันนี้ก็ลูดกลับเข้ามาก็เรียบร้อยเห็นไหมงานสวยเลย เนียนๆเนี่ย คราวนี้ก็คือฝั่งนี้ละฝั่งนี้ทำยังไงฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกับ เราสอดอันนี้เข้าไปเลยตรงๆสอดนี้เข้าไปตรงๆอาจจะต้องเอาแหนบช่วยยัดนิดนึงนะเพราะว่า ด้วยความที่มันเป็นหัว กลมไง ยัดเข้าไป ไม่รู้กล้องมองเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม มุมภาพอาจจะจับยากนิดนึงนะ ยัดเข้าไปผมถึงบอกมันต้องมีเครื่องมือไม่มีไม่ได้นะ ไม่งั้นยัดไม่เข้าครับ เรียบร้อยยัดเข้ามาแล้ว ทีนี้ ไอ้อันนี้แหละคือจุดที่เราจะไว้สำหรับใส่ผมก็ยัดตรงนี้เข้าไปนี่เห็นไหม เอาด้านเล็กๆ เสียบเข้าไป เดี๋ยวเราจะผูกปมคงไม่ได้เย็บแบบที่เขาเย็บ มานะเพราะว่ามันลำบาก ใช้ผูกปมเอาง่ายกว่านะครับไม่ได้ว่ามันสวยงามอะไรขนาดนั้น ของเดิมมันถูกเย็บมาไง แล้วอันนี้ยึดนี่ผมก็ ม้วนปมธรรมดาไม่มีอะไรเลยอันเนี้ย นะแต่ว่าพยายามจะทำให้ปมมันอยู่ปลายที่สุดเท่าที่จะปลายได้นะครับแล้วก็ดึงนิดนึง ให้ปมมันแบบเล็กหน่อยอ่ะเนี่ย ปมเล็กหน่อยแล้วก็พอมันเล็กปุ๊บเราก็ลูดอันนี้เข้าไป เงี้ย ปุ๊บฮะ มันก็เนียนได้เหมือนกัน เป็นไงก็แหนบแต่งๆกดเข้าไปหน่อย ให้ปลายมันเก็บเข้าไปข้างใน แค่นี้เองเสร็จแล้วหนึ่งข้างง่ายไหม นี่เป็นไงได้แล้วหนึ่งอัน เป็นไงครับอ๋อ ฮะที่เหลือก็ทำอีกข้างหนึ่งเท่านั้นเองเป็นไง45 บาทได้4 เมตร4 เมตรกว่าด้วยนะ เป็นไงครับเรียบร้อยใส่เข้าไปทั้งสองข้างแล้วงานเนียนเลยเห็นไหม เนียนๆเลย ของเดิมนี่คือสภาพมันไปไม่ได้แล้วอ่ะเนี่ยเห็นไหม สภาพมันแย่มากแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยงานเนียนเลยตอนนี้เป็นไงแจ๋ว เนี่ยใส่ชุดฟิลเตอร์กลับเข้าไป จริงๆแผ่นนี้ก็ต้องซื้อเปลี่ยนนะถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมก็มีเหมือนพวกแผ่นกรองฝุ่น ใส่กับเครื่องกรองฝุ่นเอามาตัดแล้วก็ทำเหมือนกันเพราะอันนี้แพงอยู่นะไอแผ่นกรองเนี้ย30 แผ่นนี้400นะ ไงอย่างไงเรียบร้อยเป็นไง แต่ผมลืมเลยให้ดูเพราะว่ามันจะมีตัวนี้ด้วยเป็นตัวยึดทำให้ไม่หนักหน้าเนี่ยมันคล้องได้นะเนี่ยนะ ไม่มีปัญหาใช้ได้ครับ ไม่เป็นไง ซ่อมแล้วใช้ได้แล้วยังไง เจ๋งโคตร เรียบร้อยเรียบร้อยใส่เข้าไปแล้ว เดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อนเปิดไมค์ด้วย ก็จะได้ยินเสียงแล้วบอกเลยว่าตอนนี้แน่นและกระชับมาก หายใจสะดวกสบายครับนี่เป็นไงกระชับเลยแน่นเปี้ยะ ถ้าของเดิมคือมันย้วยไปแล้วก็เป็นเทคนิคในการที่จะซ่อมด้วยเงินแค่45 บาท work เลยเป็นไงกระชับมากอยู่ ถือว่าโอเคมากตอนนี้ เป็นไง ด้วยเงินแค่45 บาทเท่านั้นเองเนี่ยยังเหลืออะไรไปทำอย่างอื่นได้อีก เพื่อนคนไหนสนใจว่าซื้ออย่างไหนเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 นะ วันนี้รีวิวในบ้านเพราะว่าฝุ่นกระจายมากนะตอนนี้สังเกตไหม Air Dog ข้างหลังผมเนี่ย ในบ้านยัง101เนี่ยนะ ดูดิ ขอฝากไว้ประมาณนี้วันนี้นะครับเหมือนเดิมนะใครสนใจว่าซื้อจากไหนผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ตะกร้าให้ ไปกดดูได้เลยนะครับราคาไม่แพงนะครับตอนที่ผมซื้อเนี่ยสีส้มตอนแรกจะเอาแต่ปรากฏว่าของมันหมด แต่ก็ดีได้สีน้ำเงิน plain ๆกลืนๆกันกับไอตัว นี่ LG Air Purifier Mark Gen 2 วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ครับไปแล้วสวัสดีครับ